สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สองเฒ่าไกลบ้านจ้า มื้อนี้มาพ้อกันยามมื้อแลงเนาะอ้ายเนาะ หลังเลิกงานจ้า
แม่นคุณแม่น
จ้า มื้อนี้อ้ายมีเมนูอิหยังแหน่
สำหรับเมนูหรือแนวกินมื้อนี้ ผมกับแม่บ้านผมก็คือ ผมสิอ่อมไส้กรอกพี่น้อง อ่อมไส้กรอกใส่ผักไส่ครับผม
จ้า พี่น้องเคยกินบ่จ้า ปกติไส้กรอกเราจะเอามาทอดกับปิ้งเนาะจ้า
แม่นคุณ
มื้อนี้อ้ายเพิ่นสิดัดแปลง เป็นหยังเกาะ เป็นอ่อมติอ้าย
แม่นคุณ ปกตินี่เฮาก็สิใส่สองอย่างเนาะ บางทีเฮาก็ใส่บักหุ่ง บางทีเฮาก็ใส่ผักไส่ครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิเฮ็ดใส่ผักไส่ครับพี่น้อง
วัตถุดิบก็จะมีไส้กรอก แล้วก็จะมีไอ้
ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ข่า
ข่า แล้วก็
หอมแดง หอมแดง กระเทียม
กระเทียม
ลูกโดด
ลูกโดด แล้วก็อันนี้ผักไส่ ผักไส่จ้ะ เนาะ อันทางนี้อันก็เอามาปอกแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะอ้ายเนาะ
แม่นคุณ แม่น แม่น
จ้ะ จั่งซั้นเฮามาเฮ็ดกันเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นคุณ แม่น ครับผม พี่น้องครับ เดี๋ยวผมก็จะตำเครื่องเด้อครับพี่น้อง เกลือครับพี่น้อง เกลือหรือเกลือนะครับ แล้วก็พริกครับพี่น้อง ตำครับผม ตำจักคราวกันครับ แล้วก็ข่าซอยครับ ตะไคร้เด้อครับพี่น้อง อ่อมเฮาก็สิอ่อมคือจั่งอ่อมหมูครับพี่น้อง แต่ว่าหมูเขาสิบ่มีรสเปรี้ยวเนาะ บ่มีรสเปรี้ยว บ่มีรสส้ม ไส้กรอกสิมีรสเปรี้ยวรสส้ม มันก็สิแซ่บอีกแบบหนึ่งนะครับผม แล้วก็ไปตัดกับขมครับ ครับผม ต่อไปก็เป็นกระเทียมครับพี่น้อง แล้วก็หอมหัวแดงครับผม หอมแห้ง หอมหัวแดงเฮานี่แหละครับ โอ้ พี่น้อง เสียงแอร์ก็สิมาแล้วเด้อครับผม ข้างบ้านเขาจะเปิดแอร์แล้วครับ ครับผม ช่วงที่ถ่าหม้อเดือดตอนนี้ผมก็ได้ตั้งหม้อแล้วครับผม ผมก็จะมาเฮ็ดไส้กรอกนะพี่น้อง จะมาซอยไส้กรอกไว้ครับ
จ้า มื้อนี้ให้อ้ายเพิ่นเป็นคนอธิบายเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ไก่บ่เคยเฮ็ดเมนูนี้จ้ะ แต่อ้ายเพิ่นเฮ็ดดู๋จ้ะ
ครับผม
เฮ็ดจักอันนี่อ้าย สามอัน
เฮ็ดสามอัน สองอัน คนกินสองคนเฮาเนาะ
จ้ะ
น้อยๆ บ่ต้องเฮ็ดหลาย ครับผม น้ำก็เดือดแล้วครับพี่น้อง ผมก็ใส่เครื่องแกงที่ผมตำไว้เนาะครับพี่น้องเนาะ หอมๆ ครับพี่น้อง เครื่องแกงอะไร แม่บ้านเพิ่นบ่ค่อยเว้านะครับพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นบ่เคยเฮ็ดเมนูนี้เพิ่นว่าครับ
แม่นจ้ะพี่น้อง ย้านบอกผิดจ้ะ
ถ้าน้ำเดือดผมก็สิปรุงครับพี่น้อง ครับ ผมก็สิปรุงน้ำมาเลยครับ น้ำปลาร้าครับพี่น้อง จักหน่อยๆ บ่น้อยละ ทัพพีหนึ่ง
ผงชูรสเด้อ้าย เข้าคอจ้ะพี่น้อง
ชูรสครับ ครับผม ผมก็ปรุงน้ำอ่อมไส้กรอกก็เป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง ต่อไปก็ใส่ไส้กรอกครับพี่น้อง ใส่ไส้กรอกครับ ถ้าไส้กรอกสุกแล้วก็เฮาก็สิเติมผักเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีผักไส่กับผักอีเลิศครับพี่น้อง ใบมะกรูดครับพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดไปเพิ่มความหอมครับผม ใกล้แล้วครับพี่น้อง พี่น้องครับ นี่ครับ ลูกโดดครับ ใส่ลูกโดด ตามด้วยผักหยังคุณ
ผักไส่
ตามด้วยผักไส่ครับพี่น้อง
พี่น้อง อ้ายเพิ่นว่าแซ่บแซ่บอันว่า ย่องเจ้าของ
โอ้ย มันก็เห็นกินมาดูมันก็แซ่บเนาะคุณเนาะ เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บมัน
ภูมิปัญญาชาวบ้านเด้นี่อ้าย ดัดแปลง
แม่นคุณแม่น ปกติเฮาใส่แต่บักหุ่งครับพี่น้อง เพราะผักไส่ตอนมันหายาก พอมีผักไส่ก็ใส่ผักไส่ครับผม แล้วแต่มักเด้อ พวกผมเฮ็ดกินจั่งซี้ครับ พี่น้องก็ลองเบิ่งครับผม ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ผักอีเลิศครับ ผมสิบ่ใส่ผักอีตู่เด้อครับพี่น้อง ปกติอ่อมต้องใส่ผักอีตู่เนาะครับ มันบ่แม่นอ่อมหมูอ่อมเนื้อครับพี่น้อง ผมก็เลยเอาผักอีเลิศลงไปแทนครับพี่น้อง มันสิออกคล้ายๆ อ่อมน่องงัวเลยพี่น้อง ให้เฮาหอมผักอีเลิศแทนครับ
ได้ถ้วยหนึ่งพอดีจ้ะพี่น้อง
แม่น เฮ็ดน้อยๆ กินสองคนเนาะคุณเนาะ
จ้ะ
ครับพี่น้องครับ นี่ครับ
จ้าพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
ครับผม พี่น้องครับ มาเด้อครับเด้อ แกงไอ้อ่อมไส้กรอกใส่ผักไส่ครับพี่น้อง เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่ง
จ้าพี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง ใส่ลูกโดดนำ
จ้า มื้อนี้กับข้าวก็จะมี อันนี้เนาะจ้า แกงอ่อมติอ้าย เขาเรียกว่าอ่อมบ่
แม่นคุณแม่น
อ่อมหมู อ่อมไส้กรอกหมู ใส่ผักไส่
แม่น
แล้วก็อันนี้ไส้กรอกก็ทอดสองอันเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็ผักลวก
แม่น
อันนี้ก็แจ่วบองจ้า
แจ่วบอง
อันนี้ไก่สิยกให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง ใกล้ๆ เนาะ เป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง ตาแซ่บบ่
มันออกส้มๆ จักหน่อยครับพี่น้อง แซ่บเด้อครับพี่น้อง
อันนี้ไส้กรอกเฮาทอดนำก็มีจ้า จ้า ดัดแปลงได้หลายเมนูจ้าพี่น้อง
แม่นคุณแม่น เนาะ ซิมให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่ ผักไส่ครับพี่น้องนี่ ผักไส่กับผักอีเลิศครับ ฮ้อนๆ อยู่พี่น้อง
อ่ะ เอามาใกล้ๆ กล้อง
มันออกส้มๆ จักหน่อยครับพี่น้อง มันแซ่บอีหลีครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับ ใส่กับผักไส่ตัดขมครับพี่น้องนี่ นะครับ
ถ้าพี่น้องบ่มักขมใส่หยังแทนอ้าย
อื้อหือ
อ๋อ ใส่บักหุ่ง
มันก็อ่อมได้สองอย่างคุณ ลูกโดดก็มีครับพี่น้อง นี่ก็ผักลวกครับ บักอึ บักอึน้อยเนาะคุณเนาะ
จ้า แล้วก็ผักขมเนาะ
ผักขม ผักขม แซ่บครับพี่น้องนี่ แซ่บๆ ครับ
แซ่บจ้ะพี่น้อง ลองเฮ็ดตามเบิ่งเด้อจ้า ง่ายๆ จ้ะ เนาะ บางเทื่อเฮาอาจจะเบื่อแบบเอามาทอด เอามาปิ้ง
แม่นคุณแม่น
เฮาก็ดัดแปลง คือจั่งผู้เฒ่าบ้านเฮานะจ้ะ ให้เจ้าดัดแปลง
แม่น
ดัดแปลงเอามาอ่อมเนาะ
แม่นคุณแม่น
อ่อมใส่ผักจั่งซี้จ้ะ รสชาติมันก็จะคนละอย่างกันเนาะ
แม่น มาคุณมากินข้าวเฮาหวานมา
จ้า ไก่กับอ้ายจะขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากติดตามช่องสองเฒ่าไกลบ้านทางยูทูบกับทางเพจให้ด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ